สวัสดีค่ะพี่น้องลองมาอีกเบิงมาเลาะหน้าปังค่ะมาเลาะเห็ด ขม อยู่ค่ะมาพอแล้วลุย
ไปลุยกันเลยครับสวัสดีครับ
จะแม่น
สวัสดีพี่น้อง
ดูน้ำ อันนี้แหม หัวผีซักบ่น้อนี่เนาะ อุ้ย นี่เด้อ
รออีกจักมื้อก่อนครับพี่น้อง
นี่ นี่
วันนี้ถือว่าโช
มันอยู่ในตะลิง
คดีได้เห็ดตับเต่า
เออ นี่ตะลิง ตึ๊บ นี่ อุ้ย นั่นหัวซักหัวขวมจะน้อยอย่าด่วนเด้อ บ่มีบงดึงซ้ำ
ฮะ
ไปลุ้นเบิ่งมื้อนี้สิหมานจั่งใด
ก็สิเอายากจักหน่อยแหละพี่น้องเพราะว่ามันคันแท้สั้น
อุ้ยสีเพิ่น
พอได้เก็บอยู่พี่น้อง
บ่ได้ลืม
ก็ออกเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่าก็ต้องทิ้งระยะห่าง มื้อนำแหน่ เพราะว่ามันบ่แม่นเห็ด ฤดูของเพิ่น ดอกหนึ่ง
ไหน
เย้สองดอกสามดอก
อุ้ยสามดอก นี่ ดอกกำลังงามเลยขึ้น คุณแม่ก็ว่ามาขายให้แม่เช้าเจย ตั้งแต่เกี่ยง สู่ เขากิน
มันบ่พอสิได้ขายพี่น้องมัน
บ่แม่นหนามัน
แม่นครับมันบ่หลาย บ่หลายพอสิได้ขาย
ขายก็ขายนำบ้าน
แม่นครับอย่างหลายก็ได้แบ่งกันกินนะครับ ก้อยสู่กันกินแกงสู่กันกิน
อุ้ยดอกหนึ่ง ดีคือบ่ดีโอ้ย ดีอุ้ย ดอกน้อยก็มีตัวนี้ ถ้าน้ำขึ้นก็ตาย
บ่ขึ้นแล้วหมดส่ำนี้แล้วนะสุดส่ำนี้
ก็ ถ้าเขาปล่อยน้ำมาอีก โอ้ย ดื้อ นี่ เอ้ยปันเห็ดตุปูตุปูอุ้ยเป็นสันเป็นบัก
ก็สิผิดรูปแหน่เพราะว่าหญ้าหลาย หนาตึ๊บเลยดอกนี้พี่น้อง
เออ ใครจะไปเชื่อ เก็บเห็ดก่อนหมู่ฝนไม่ตกอุ้ยเห็ดลอย
<laughs> ได้บ่น้อบ่แม่นเน่าแล้ววะ
โอ้ เห็ดมันหลุดไอ้
เดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเน่าบ่
มันโพ่งจากอัน โอ้ยพวกมันนี่ บ่เน่า
อันนี้เพิ่นหลุดเองพี่น้อง
แข็ง อันนี้หลุด งามเลย ปาดเบิ่ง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 
ดอกงามครับงามอยู่
เป็นเงา ออกเฉพาะ บางพื้นที่ นาปังที่มีเชื้อเห็ดเด้อค่ะ กับผู้แน่เพิ่นก็ว่า บ้านข่อยคือบ่มีเห็ดนาปังคือกันมองแน่บ่มีเชื้อบ่มีต้นยูคา กะบ่ออก จังซี่นะ
เพิ่นก็ จั่งใดล่ะก็ออกเคยออกทุกปีครับ ปีใดหม้องใดที่บ่เคยออกก็บ่ออกอีหลีเดะ
แม่น ก็ต้นไม้ไว้ก่อน สิด่วน
ดอกจั่งซี้นี่หั้นบานมานี่ดอกใหญ่อีหลีนี่พี่น้อง
แม่นจุ่มมุมเลยเลยนี่
งาม
บ่เอา
เอาเฉพาะดอกที่เอาได้เด้อพี่น้องดอกใดลาหลาย แนะนำบ่ให้เอาครับ
เสีย
แม่น ไป นำไปเอาครับ
โอ้ย เออ นี่ โอ้ย ดอกหน่อยที่บัดนี้
น้อยก็จำเป็นต้องเอาแล้วเพราะมันติดกันเป็นเงา
เนาะ
มันเป็นเงานี่มันเลือกบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าเราต้องเอาออกมาเป็นเงาเลย
นั่นเลือกได้อยู่มันบ่มานำ
มันสิพอซั่นแหละ
ดอก
บ่เป็นหยังรอลุ้นครับ
พี่
ก็จักสินำมาเบิ่งหรือบ่นำเดะล่ะเพราะว่าคันเพิ่นใหญ่ก็ปล่อยเพิ่นเป็นเชื้อจั่งซี้น่ะ มื้อนี้มีแต่ดอกม่วงครับ ไปนำไปเลยพี่น้องอันนี้น้อยโพดนี่
เห็นแล้ว น้อย โอ้ย อ่ะ ปาด โอ้ เออ อื้อหือ นี่ อยู่น้องหูกับปูพ่อขาม
ขาอวบพี่น้อง ใหญ่งาม
โอ้ น้องหูกับปู ว้า ดอกงาม ฟุกอีกแล้ว
เพราะว่าเพิ่นก็สิดอกงามแหล้วพี่น้องมันก็ได้ปุ๋ยจากเพิ่น บ้านเขาปังนำแหม มีทั้งสองฝั่งเอาฝั่งใดก่อนเอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้เอาพุ่นนั่นพุ่นเป็นเงาอยู่พุ่นเป็นกออยู่พุ่น
เอา
เออ
เอาดู ฟังปุ่นว่า
เด้ให้เอาฝั่งใดก่อน
โอ้ โห ทางไหนทางไหนทางไหนโอ้ย โอ้ย ปาด
เอาดอกนี้ก่อน
โอ้ย นี่โอ้ย
ดอกหนาดอกใหญ่ดีพี่น้องน้ำหนักหนักตึงๆเลยเด้นี่
โอ้
เป็นเงาเป็นกอครับ
ปาดสี่ดอก นี่มันหลีอยู่นี่อยู่โอ้ยขนมปังปอน ปาด
ได้เด้นี่
บกขม
เอามา
ว้าโอ้ย เละเละ เละม่วง ตุลุตุลุโอ้ยอีพ่ออีแม่เฮ้ยเดี๋ยวสิไปลงน้ำเฮ็ดหยัง
บ่ลงสิได้ภาพงามบ่
ห่วย หวีขาผ่าเปียกโอ้ย
เปียกบ่เป็นหยังดอก จักหน่อยก็เก็บเห็ดเปียกคือเก่า
เราก็เก็บเห็ดเปียก
เก็บเห็ดหน้าฝนเด้
โอ้ยอีกตั้งรุ่น ลงเฮ็ดหยังน้ำปุ๋ยน้ำ โอ้ ปาด โอ้
แต่ดอกตันๆเลยแหละพี่น้อง ขาอวบๆตันๆครับ
โอ้ย เด็ดปื้อๆเลย เอาได้ยัง หัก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 
บ่เป็นหยัง
หายอยู่ค่ะ เบิดไป
น่าสิเบิดแล้ว
ดอกแหลมๆม่วง
มื้อนี้เน้นดอกม่วงครับ ถึงดอกสีม่วงก็สิบ่ค่อยขมปานใดดอกพี่น้อง
บ่เห็ด
เห็ดลาน
นอกฤดูบ่ขมเลยแทบสิบ่ขม นี่บ่
ลองมึงนะนี่บ่ มึงก่อนพี่น้องเอาได้บ่ สำรวจก่อน
รุ่นนี้บ่ขม แดด แผดเผา ได้อยู่พี่ โอ้โห ถึกแดดจนนั่นน่ะ ตื่น ตา
ตามจริงก็สิม่วงนั่นแหละ แต่ว่านี่รับแสงแดด
เต็ม โกมัน
ใช่ครับนี่เลาะมึงไปเรื่อยๆนี่แหละริมๆนี่แหละ
เบิดแล้วเบิดบองเลาะแล้ว พอแล้วค่ะพี่น้องซ้ำนี่ถือว่าหมานเติบอยู่ เก่งไงเลย ดอกม่วงกระหลาย ดอกขนมปังค่ะ ก็ได้กินได้ยาก ลาไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ